สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคน ผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
ครับพบกับช่วงที่สองครับ เราคุยกันต่อครับเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานโดยสมุนไพรเห็ดหลินจือในบีวันกับโรคภัย เรามาคุยต่อกับคุณหมอเลยครับว่าเห็ดหลินจือนะครับมีประโยชน์ในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับของผู้มีปัญหาโรคภัยอย่างไรครับคุณหมอครับต่อเลยฮะ
ครับผม
เรื่องของการสร้างต้านภูมิสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
นะครับ
อย่างที่เกริ่นไว้นะครับภูมิต้านทานก็คือตัวเม็ดเลือดขาวนะครับจะจะเป็นพระเอกในการภูมิต้านทาน
ครับ เม็ดเลือดขาว ครับ
เมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายในระดับเซลล์เนี่ยเม็ดเลือดขาวจะออกมาดักจับเซลล์นะครับตัว
อ่า
สารอาหารในเห็ดหลินจือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้มีสภาวะแข็งแรงกว่าเดิม
ครับ อ่า
นะครับ เพื่อในการ ดักจับเชื้อโรคแล้วก็แม่นยำด้วยครับสมมติเชื้อโรคผ่านเข้ามาครั้งแรกอาจจะ ไม่จำแต่พอครั้งที่สองนี่เห็นเชื้อโรคปุ๊บกระโดด
ครับ
ทำลายเลย
อืม
ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
คือมันมีเขาเรียกมี ตัวเม็ดเลือดขาวนะครับคือตัวที่กำจัดเชื้อโรคเนี่ยเยอะขึ้นนะ
ใช่ตัวเม็ดเลือดขาวนี่ก็มีหลายชนิดนะครับในในนั้นจะตัวที่เป็นแมคโครฟาจอย่างเงี้ยพวก
ครับ อ่า
neutrophil แล้วก็ lymphocyte นะฮะ
ครับ ต่อมาให้เห็ดหลินจือสามารถมีฤทธิ์เสริมสร้างอะไรฮะมันช่วยอะไรได้ครับ
คือภูมิภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยครับ
อืม
สมมติว่าอาจารย์อ่ะเคยเป็นเริมหรืองูสวัสด์
โอ้เป็นเยอะฮะ
ฮะ
นี่ข่าวน้องมาโทรมาครับเป็นงูสวัสด์ที่ขาสองข้างเลยฮะคุณหมอ
โอ้
ตอนนี้เป็นงูสวัสด์ฮะ
เขาบอกอย่างที่หลังเนี่ยถ้าเป็นรอบตัว อาจเสียชีวิต
เป็นไปได้ไหมฮะหมองูสวัสด์นี่ถ้าเป็นทั้งตัวเนี่ยมันเสียชีวิตไหมฮะจริงๆแล้วเป็นเสียชีวิตไหมฮะ
ก็เสียชีวิตครับ ถ้าเราไม่รีบรักษาไม่จำเป็นต้องรอรอบตัวครับอาจารย์
มันเกิดจากอะไรครับคุณหมองูสวัสด์เนี่ยมันเป็นงูชื่อมันบอกเป็นงู
งูสวัสด์
ครับมันเป็นนะฮะเป็นเชื้อไวรัส
ก็คือ เชื้อไวรัสครับ เป็นชื่อ herpes simplex นะ herpes simplex
อ๋อ มันเป็นโรคติดต่อไหมฮะ
โรคนี้ถ้าถ้า
งูสวัสด์เนี่ย
ถ้าจะให้พูดว่าติดต่อหลังก็มีการสัมผัสการติดต่อนะครับแต่ที่ไปที่มาจากภูมิคุ้มกันเราเนี่ยบกพร่องก่อน
อ๋อ
น้อยนะครับไม่ใช่ว่าบกพร่องเหมือนกับ เอช ไอ วี นะ
ครับ
คือร่างกายเราอ่อนแอสังเกตดูว่าพอเริ่มมีการเปลี่ยนฤดูเนี่ยร่างกายอ่อนแอ
ฮะ ครับ
ก็จะมีการ อยู่ๆขึ้นมาตามริมฝีปากก็มี เม็ดใสๆ
อืม เริ่มกับงูสวัสด์ใกล้เคียงกันนะคุณหมอ
ครับงูสวัสด์นี่จะเป็นเชื้อที่ เรียกว่าใหญ่อะ
มันต้องเป็นทุกคนไหมครับงูสวัสด์คำถามฮะท่านผู้บริโภคอยากจะรู้เหมือนกันผู้ชมอยากจะรู้เหมือนกันนะ
ครับไม่จำเป็นครับ บางคนเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเป็นไม่รู้จักเลย
ทางคุณใสเนี่ยเขาบอกไงรู้ไหมคุณหมอเขาบอกว่าไปเดินผ่านไปเดินผ่านสิ่งลี้ลับ
ครับ อืม
สิ่งลี้ลับอะไรไม่รู้อะทำให้เราเป็นอะแต่มันไม่ได้เป็นทุกคนไง
แต่จริงๆแล้วมันก็ลี้ลับนะครับอยู่ๆมันก็ขึ้นมา
มันทำอะไรแบบไม่ดีแล้วไปเจอแบบหมายถึงว่าไปเหยียบทับอะไร ปู่พญานาคหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะ <laughs> อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดกันต่อมานะครับถ้าเป็นแล้วก็คือรักษาว่าอย่างนั้น
คือรักษา
นะครับ
ด้วย
แต่กว่าจะหายมันนานนะมันปวดแสบปวดร้อน
ใช้อ่ามันมีไข้สูง
คือ ผมรู้แล้วคุณหมอครับที่เป็นโรคพวกนี้เพราะว่าประเด็นเดียวเลยฮะ ภูมิต้านทานบกพร่องภูมิต้านทานตก
คือจะสังเกตง่าย
เออ
อ่อนเพลียง่ายปวดเมื่อยตามร่างกาย
ถูก มันจะเข้าฟึบเลยนะฮะ
มามันมาเลย
โอ้มันจะเข้าเลยอะไรที่มันอ่อนแอแย่เนี่ยนะครับเหมือนเหมือนเหมือนเราเนี่ยอ่อนแอแย่จิตตกเมื่อไหร่เนี่ยนะคุณหมอสิ่งไม่ดีมันจะเข้ามาเลยนะ
ฉกฉวยไว ใช่ครับนั่นแหละครับลี้ลับสิ่งลี้ลับจะมาทันที
เออใช่เหมือนกัน เออมันจะเข้ามาเลยนะบางคนบอกโอ้ยอะไรสิ่งหรือเปล่า
<laughs> ครับ
เออเป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ครับ
งั้นมีวิธีการเดียวคือต้องเสริมสร้างให้เราเนี่ยภูมิต้านทานเราเนี่ยแข็งแรงไว้ก่อนเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแรงนะคุณหมอครับ มีอีกไหมครับคุณหมอ เห็ดหลินจือในบีวันมันเสริมสร้างอะไรได้ครับ
ต้านเนื้องอก
อ๋อเนื้องอกในร่างกาย
แล้วก็ แล้วก็เซลล์มะเร็งครับ
ครับมันยังไงฮะเนื้องอกมันเกิดจากเซลล์อะไรนะ
แต่ ตัวนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมเป็นเล็กๆแล้วอะ ตัวเนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งเนี่ยเห็ดหลินจือ
อืม มันช่วยต้าน
ช่วยต้าน
อืมคือกันไว้ก่อน
กันไว้
โบราณก็บอกกันไว้ดีกว่าแก้
กันไว้ดีกว่าแก้
แย่แล้วแก้ไม่ทัน
เพราะในร่างกายเรามีสารอนุมูลอิสระแล้วเพราะฉะนั้นตัวเห็ดหลินจือจะเข้าไปเป็นสารต่อต้าน
ครับ
อนุมูลอิสระในร่างกายนะครับหรือว่าคนที่มีเชื้อมะเร็งอยู่แล้วแล้วก็มีการให้ยาการฉายรังสี
อ๋อ ครับ
โดยเห็ดหลินจือนะครับ
ครับ
ก็จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างทำให้ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมา
อ
เพราะว่าการฉายืแสงหรือว่าการให้ยาเนี่ยมันไปทำลาย
ม ฉายแสง ให้คีโม
มันไปทำลายอ่ะเม็ดเลือดขาวเราด้วย
อ๋อคือมันทำลายหมดเลย
ทำลายหมดเลย
มันไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีว่างั้นมันกวาดเรียบ
มัน กวาดเรียบ
อ๋อไม่น่าคนผมถึงร่วงหน้าจึงดำ
ครับ
คนไม่เคยเป็นไม่รู้นะคุณหมอ
ผมร่วงจากการแพ้ด้วยนะครับอืม
คนไม่เป็นเนี่ยรู้สึกว่า เฉยๆนะคุณหมอแต่เวลาคนเป็นเนี่ยถามใจคนเป็นนะเช่นคนเป็นมะเร็งเนี่ยนะเป็นโรคแบบนี้เนี่ยผมว่าจิตใจเขาแย่เหมือนกันนะ
ครับ ครับแค่คุณหมอ บอกครับ
อืม
ว่าคุณเป็นมะเร็งจิตใจเป็นไงไปแล้ว
โอ้โห
หายไปเลย
ทีนี้ถ้ามันเกิดกับกับคนที่เรารักด้วยเนี่ยนะเกิดกับเราเนี่ยโอเคบางคนเกิดกับคนที่เรารัก สตุ้งสตังที่เรา มีเก็บสะสมไว้เนี่ยนะคุณหมอต้องไปรักษาแล้วเสียเวลาด้วยนะ
สะสมมาก็ ครับ
ต้องมีคนเฝ้านะฮะบางทีต้องดูแลอย่างดีต้องโอ้โหมันมันยุ่งเหมือนกันนะผมว่า คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเราเตรียมการดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
เหมือนกับเรามีมีการป้องกันล่วงหน้า
ถูก
นะครับเหมือน
อันนี้มันมัน
ขโมยจะเข้าบ้านเนี่ยเราไม่ สร้างรั้วไม่อะไรนะครับเรามา
ครับ
วัวหายล้อมคอกทีหลังเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมฮะผมว่าเรื่องเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ฮะบางคนเนี่ยจากไปก่อนวัยอันสมควรนะครับบางคนยังไม่ได้ทำบุญสุนทานเลยว่างั้น
มูลค่า เยอะมาก ครับ
ยังไม่ได้ทำความอะไรต่างๆที่ตัวเองอยากทำเพราะผมเชื่อว่าการเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนะฮะผมว่าโลกนี้เราเกิดมาเนี่ยเราเราต้องการสร้างความดีทุกคนนะ
ใช่ครับ
สร้างกับตัวเราสร้างกับครอบครัวสร้างกับสาธารณชนสร้างกับคนทั่วไปคือเขาเรียกในในโลกเราเนี่ยอยู่เพื่อการเกื้อกูลกันงั้นแน่นอนครับตัวเราเนี่ยต้องแข็งแรงก่อนถูกไหมฮะคุณหมอ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่แข็งแรงแล้วเราจะไปช่วยใครได้แม้กระทั่งคนที่เรารักเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ช่วยตัวเองเลยฮะ
ครับ ไม่ทันการด้วย
ครับเห็ดหลินจือยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมมีฤทธิ์ในการที่จะดูแล
ระบบ ระบบประสาท อาจารย์ระบบประสาทนี่สำคัญนะครับอาจารย์
อ่า
อาจารย์เข้าห้องน้ำแล้วออกมาอาจารย์บอกยังไม่ได้เข้าประสาทเริ่มเริ่มจะเสื่อมแล้ว
อ๋อ ครับ
ประสาทเสื่อมแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบประสาทให้มี โดยเฉพาะตัวระบบความจำแล้วก็ตัว ต่อมไร้ท่อตัวหมวกไตเนี่ยทำงานได้ปกติขึ้น
ตัวหมวกไตคุณหมอสำคัญมากอ่ะประเด็นนี้คุณหมอก็เอ่ยมาแล้วต่อมหมวกไต
ใช่ครับ
มันคืออะไรฮะต่อมหมวกไตนี่มันเป็น
แต่ไม่ได้มันจะไม่ได้ไปอยู่ตรงไตนะครับแล้วก็เอาไตมาใส่หมวก
ครับ เออมันเป็นยังไงฮะความหมายเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ต่อมหมวกไตเนี่ยมันสำคัญอะไรสำหรับร่างกายเรา
ถ้าความคิด ครับ ครับ มันเป็นต่อมไร้ท่ออันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับระบบประสาทและระบบความจำตัวนี้ถ้าเกิดมีการเสื่อมนะครับ
ครับ อืม
ระบบความจำเรา ก็จะจะน้อยลงอาจารย์ตัว
อืม
สารสกัดเห็ดหลินจือนะครับจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างให้
ครับ
ต่อมหมวกไตเราทำงานได้ปกติสมบูรณ์ขึ้น
หมายถึงมันจะมีฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ต่อมหมวกไต
ใช่ครับ
เอามาเพื่อช่วยอะไรฮะ
ช่วยให้ระบบการทำงานสมบูรณ์ขึ้น
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี
ฮอร์โมนต่อมหมวกไตไม่สามารถผลิตฮอร์โมนตัวนี้มาได้
เรื่องความจดจำหรือระบบประสาทก็จะ เป็นได้ง่าย
อ๋อมันเป็นเขาเรียกโครงสร้างแบบองค์รวม
ใช่ครับเพราะว่าเรานะครับใช้ร่างกายมา
นะครับ
มันก็ต้องมีการสึกหรอมีการเสื่อมไปตามสภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทนุบำรุงร่างกายโดยเฉพาะ ในระดับเซลล์แล้วเนี่ย โอกาสที่จะกลับมาสุขภาพแข็งแรงเนี่ยน้อยนะครับอาจารย์
อ่า อืม น้อยมาก
น้อยครับ
ครับเห็ดหลินจือกับโรคภัยมีอะไรครับที่
ครับ ที่เป็นกันเยอะเลยนะครับ
ครับ
เบาหวานอาจารย์
โอ้เบาหวานนี่แน่นอนฮะ
เห็ดหลินจือช่วยได้ในตับอ่อน
ในตับอ่อน ไปช่วยยังไงบ้างครับหมายถึงว่าตัวเห็ดหลินจือมี
ก็ ก็ มีการ สารสกัดเข้าไปช่วยโดยเฉพาะโพลีแซคคาไรด์ไปช่วย
ครับ
ตับตับอ่อนเนี่ยกลับมาทำงานปกติควบคุมระดับสมบูรณ์
อืม ควบคุมระดับอย่างที่บอกตับอ่อนก็จะมีตัวฮอร์โมน
ฮอร์โมนเหมือนกันตับอ่อนนี่ผลิตอินซูลินนะครับอินซูลินเพื่อเข้ามากำจัดน้ำตาลในในกระแสโลหิต
อ๋อ เป็นแล้วหายไหมฮะเบาหวานถามย้ำอีกทีนี่ถามกันบ่อยๆฮะหลายๆคนบอกเป็นเบาหวานกินแล้วหายกินแล้วหาย
<laughs> เขาว่าหายแต่จริงๆแล้วไม่หายนะครับเป็นเบาหวานเนี่ยเป็นตลอดแหละครับ
หายเหมือนกันฮะคุณหมอ
ถ่ายทอดไปให้คนอื่นด้วย
ไม่หายเหมือนกันฮะ หายจากโรคนี้
อ๋อครับ
หายจากโรคนะโรคนะฮะไม่ใช่โรคนะ
ครับ
หายจากโรคเราไปฮะคือคือเป็นเบาหวานขั้นรุนแรงนี่ก็แย่เหมือนกันอ๋อมันไปช่วยเรื่องของเบาหวานอยู่แล้วนะครับอันนี้คือคือเห็ดหลินจือนะครับก็มีเขาเรียกไปช่วย
ครับ ใช่
ในการที่ ปรับสภาพ
อ่าสม
ของตับอ่อนให้เกิดความสมดุล
สมดุล
เขาเรียกไปผลิตอะไรนะคุณหมออินซูลินไปลดน้ำตาลในกระแสเลือด
อินซูลิน ใช่ครับ
นะครับให้เกิดความสมดุลน้ำตาลมากไปเป็นไงฮะคุณหมอ
น้ำตาลมากไปก็คือว่าน้ำตาลมันหวานอีกแหละนะร่างกายเรามีความหวานมากเกินไป
อืม
อวัยวะต่างๆเลือดนะครับกระแสโลหิตก็มีการหนืดนะครับไหลเวียนไม่สะดวกก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นตามมาเช่นเบาหวานโรคไต
ครับ ฮะ โรคไตมามาหัวใจมา
เส้นเลือดตีบหัวใจ
ครับเบา
อัมพฤกษ์อัมพาต
น้ำตาลน้อยไป
ครับน้ำตาลน้อยไม่เป็นไรเสริมสร้างได้
เสริมสร้างได้
ครับ
นะครับถ้ามากไปอันนี้อันตราย
อันตรายครับ
นะครับมีไหมครับคุณหมอ
ก็จะมี
เห็ดหลินจือกับ ในบีวันกับโรคภัย
ไขมัน ไขมันในเส้นเลือดสูงอยู่แล้วใช่ไหมฮะตัวเห็ดหลินจือจะเข้าไปช่วยตัวนี้
อืม ครับ
มีการสกัดทำให้ ไขมันลดลงนะครับ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆครับสำหรับเห็ดหลินจือ
อืม อืม
เห็ดหมื่นปีเนี่ย
มันมันมีมันมันคือ คือเราได้ยินชื่อหลายๆคนผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงได้ยินชื่ออยู่แล้วเห็ดหลินจือเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่มันมีมากกว่าพันสองสามพันปีนะสี่พันปีนะมะ
ใช่ครับสี่พันปีขึ้น
นะครับก็มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเล่ามากมายแล้วก็มีสินค้าหลายๆอย่างที่นำเรื่องของเห็ดหลินจือนะครับมาสกัดมานำมาผลิตกันว่าอย่างนั้นนะครับก็มาจำหน่ายให้กับท่านท่านผู้บริโภคนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อต้มซื้อกินเอาแบบมีวัตถุดิบองค์ประกอบผ่านมาตรฐานการเขาเรียกการผลิตนะครับเพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเลย
ครับ
นะครับไม่ต้องไปพะวงว่าต้องไปต้มไปอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะครับสุดท้ายนี้คุณหมอมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดนึงเกี่ยวเรื่องของเห็ดหลินจือกับ
ครับ เห็ดหลินจือครับ
ในบีวันกับการ
ครับ
โรคภัยครับ
เราต้องฝากนะครับว่าสภาพร่างกายในปัจจุบันเนี่ยผ่านมลภาวะมาเยอะแล้วครับ ห้าอ หกอ ที่เคยเกริ่นกันไว้เนี่ยช่วยท่านได้แต่ ถ้าเราไม่มีเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอากาศออกกำลังกายอารมณ์หรือว่าอุจจาระ ตัวเห็ดหลินจือสามารถช่วยท่านได้ครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับเวลาหมดลงนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มาให้ความรู้เป็นแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับคุณหมอณัฐี ลื่นกลิ่นครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับดีครับอาจารย์
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมณเมืองนนท์และทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนพบกับรายการ Fit to You ได้ใหม่ในวันถัดไปครับและสำหรับท่านใดที่จะชมรายการ Fit to You นะครับเรามีออกด้วยกันวันละห้ารอบครับมีตีสองนะครับแล้วก็ตีห้า นะครับแล้วก็สอง สองโมงบ่ายสองโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มครับ แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งนะครับมีวันละห้ารอบในช่องของ ไอ เอ็น ที วี เนี่ยแหละครับสำหรับท่านใดที่จะดูนะครับผ่านมือถือไม่มีจานดาวเทียมนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะครับที่ Play Store แล้วก็สามารถที่จะไปกด พี เอส ไอ ที วี ดูผ่านระบบสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อดูแล ดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษา เห็ดหลินจือ บี วัน สิครับ สวัสดีครับ